สวัสดีทุกคน นี่ครับ วันนี้พามาดูรถเทพ อะไรแน่นนะครับคันนี้ ตะกี้เขาเอาเข้ามาติดตั้งพักเท้านะครับ เป็นพักเท้าซุปเปอร์นะ คือแบบโอ้โหรถแบบแต่งไว้แน่นมาก คือแบบอดใจที่จะเอากล้องมาถ่ายคลิปไว้ไม่ได้เลย นะครับ เป็นเวสป้าสปรินนะครับ สีเทาด้านนะ
กระเป๋า
ในชุดบนนะครับ ชุดบนโอ้โหเป็นปั๊ม Brembo นะฮะ มีประกับทดรอบด้วย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ของซีริโอนี่ นะครับ ปั๊มซ้ายขวาเลย นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นเลเวล 10 นะครับ มาดูชุดล่างกันบ้าง ชุดล่างโช้คหน้าเป็นโอลิน ปั๊มเบรกนะครับ ปั๊มเบรกล่างเป็น Brembo นะครับ2 pot ด้วงเรซิ่ง ล้อเป็นมารุนะครับ ตัวล่าสุด นี่ W252 ใช่ไหม
ครับผม
สีเทานะครับ สวยมาก อันนี้เขามาติดพักเท้าเพิ่มนะครับ เป็นพักเท้าซุปเปอร์ มาดูข้างหลังนะครับ ขอบพัดลมเป็นของโทนี่นะครับ ท่อ Akrapovic นะครับ full system นี่ให้ดูนี่ครับ การวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นของ Mr. Balon นะครับ <laughs> นานๆจะเห็นคนใส่
ยิงเลยๆไง
ไฟท้ายเลเวล 10 นะครับ ไฟเลี้ยวเลเวล 10 นะครับ ไอ้หูย ชุดข้างสุดยอด แน่นมาก
ร้อยประกอบแล้ว
แข้งนะครับ แข้ง
ใช่เบรก
โครเมียมนะครับ ชุดโครเมียมนะครับ แล้วก็ ปิดด้วยตัวครอบแข้งเป็นของซีโรนี่ครับ ตัดดำ
ต่อมาไม่เป็นไรหรอก
ข้างหลังนี่แน่นมากอะโช้คหลังนี่ก็เป็นโอลินนะครับ ตัวปรับโช้คก็มีเปลี่ยนนะครับ เป็นสีม่วง นะครับ ระบบเบรกข้างหลังแปลงเป็นดิสแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ปั๊มหลังนะครับ เป็น
อะไรวะ
Brembo 2 pot นะครับ ด้วงเรสซิ่งนะครับ แล้วก็จานนะครับ จานแต่งก็เป็นของซีริโอนี่นะครับ ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลย
นี่อะไรวะเฮ้ย
โอ้โหสุดจริงคันนี้
นี่ครับเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวให้ดูนี่ ขาตั้งนะครับ ขาตั้งโครเมียม
โรงแรม
ของเดิมนี่จะเป็นสีดำนะ แต่งยันขาตั้งอะคิดดู โอ้ยแน่นจริงๆ หล่อมากคันนี้ นะครับ จบเพียงเท่านี้